เอ้ย
เอ้ย
โอ้โหตื่นมาคุยเลยตดจะทุเรศมาก พอแล้ว
อะไรอะเธอ
ตดจะทุเรศมากนอนอยู่กับคนอื่นอย่ามาตดอย่างนี้ในห้องนอนรู้เปล่า
เอาก็ตบมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะตัวเองใครจะห้ามกันได้เรา
ก็รู้แต่ก็เก่งๆมันมาแล้วโอ้โหตดดากใหญ่ขนาดนี้ เขาตัวเองก็รู้แล้วเขาตกใจตื่นมาก็จะเป็นไมเกรนปวดหัว้
โอ ขอโทษตัวเอง
โอ้โหกินไม่ได้อย่างกับรถส้วมคว่ำ
โอ้ เขาขอโทษวันหลังเขาจะไม่ตดแล้ว
สัญญานะ
สัญญาจ้ะ โอ้นอนนอนนอน
นอน โอ้ยมั่งนะผักอะโอ้โหเยอะดูดิกินแต่เนื้อกินแต่ตอนนั่นนะ
ลูกเล็กลูกน้อยมึงมาหมด เธอ
อะไรอะเธอไฟไหม้บ้านเหรอ
ตด
มาเขาตดเหรอ
แม่งชุดเล็กชุดน้อยมาหมดกลิ่นแม่งอย่างกับไส้เน่า
เธอละเมอหรือเปล่าใครเขาตดกัน
มึงนี่แหละลากเป็นเรือหางยาวเลยชิบหาย
โทษทีเนี่ยเขาท้องไม่ค่อยดีหนาวกินน้ำตามมา
เนี่ยที่กูละว่าแหมตดนู่นตดนี่ที่ตัวเองตดละแหมทำมาเสียงอ่อนไป
อ๋อไปนอนเหรอ
ไปขี้
เขาไปขี้จริงเหรอ
ขนาดนี้มึงต้องขี้แล้วล่ะไปจะนอนนะแม่ง
นอนรอไปก่อนเลยทั้งนั้นน่ะ
แม่งก่อนไปยังเสือกทิ้งทวน อุ้ย
ยังดังอยู่อีก เธอ โหยหยุดกลได้ไหมเนี่ย เลิกกลแล้วนะ ได้ ใช่ไหมได้ กูจะทำยังไงกับมึงดีเนี่ย โอ้โหจะหลุดเพิ่มอีกสัส ได้ผลเว้ย มีลูกคอเข้าไปอีก
อืม
คืนเฉย โอ้โห เย้ยเหมือนมาล้างคอให้มัน กูไม่เหลือวิธีไหนแล้วนี่คงเป็นวิธีสุดท้ายที่กูจะจัดการกับมันได้ก็คือ เฮ้ยมึงไปนอนข้างล่างคนเดียวเลยไป
อะไรเธอ
เธอเหี้ยเลยล่ะ มึงกลขนาดนี้มึงนอนข้างล่างคนเดียวเลยไป ไป โอ้โหหยอดน้ำอย่างไปเพิ่มพลังเสียงให้มันมีข้อให้ด้วย ทีหลังอย่ากล ไม้โอ้โหอยู่ข้างล่างยังเสียงขึ้นมาตามหูกูเลย
เม เมเดี๋ยวก่อนสิ
เม
พี่ขอเบิ้ลได้ไหมอ่ะ
ขอเบิ้ล เมเดี๋ยวก่อนขอเบิ้ล
เอ้ย
มึงตื่นวันนี้เลย
อะไรอะเธอ
เมไหนเมไหนมึงละเมอเนี่ยมึงพูดถึงเมไหน
รถเมย์เมื่อกี้จะขึ้นรถเมย์อ๋อฝันจะขึ้นรถเมย์
ฝันจะขึ้นรถเมย์ไอ้ขอเบิ้ลคืออะไรขอเบิ้ลคืออะไร
เห็นท่อมันดังไงก็เลยอยากให้ขอคนขับเบิ้ลให้ดูหนึ่งที
จะเบิ้ลฟังเสียง
ใช่
เบิ้ลฟังเสียงไอ้สัตว์นี่มึงนี่นะไหลเก่งเดี๋ยวกูจับได้นะเมไหนน่ะ
รถเมย์
เอองั้นนอนลงไป ละเมอเก่งขึ้นรถเมย์เดี๋ยวเจอกู
เธอ
ไอ้โจรบ้า จะทำอย่างนี้
อุ้ย เธอ เธอละเมออะไรเนี่ย
อะไรหรอ
เขาเจ็บหมดแล้วเนี่ยละเมออะไรเนี่ย
เจ็บหรอ
ใช
ฉันนอนละเมอแล้วเธอเจ็บงั้นต่อไปเนี้ยฉันไม่ละเมอแล้ว
่ เอา
จะต่อยมึงจริงๆแล้วกูยังแค้นอีเมย์ไม่หาย โอ้ย เรื่องเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ฮะไงเธอกูชื่ออะไร
เม เอ้ยแอน มาเพื่อนมาเราไปรุยกันดีกว่าเพื่อนไปเร็ว
อ๋อ ลดเสียงลงหน่อยเรานอนอยู่
จ้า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  จ้ามาเฮียมึงมาดิเอาดิเอากูเปล่ามาดิเออ เฮียไม่ได้แดกกูหรอกควาย มาไอ้เหี้ยเจอกูหน่อยสัตว์เพื่อนมึงก็ดันดิควายข้างบนน่ะ
เธอ
จ๋า
เบาลงหน่อยส
โอเคิจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวเบาเบาเบา
โอ้เนี่ยดูสิอะไรไม่รู้แล้วคนก็ง่วงอยู่
โอเคค่ะขอโทษค่ะ มามึงมา มึงมาเพื่อนเข้าดิเหี้ย
โอ้ ย
มา
เธอ
มึงมา
ตอนแรกแค่เสียงเกมวันนี้มีเสียงพูดเสียงคุยด้วยเธอเรารู้ว่าเป็นเวลาพักผ่อนเธอเข้าใจใช่ป่ะแต่ดูเร็วเราก็เป็นเวลาพักผ่อนเราเหมือนกันนะ นอนข้างนี้เราก็นอนไม่หลับป้าโอเคนะ
โอเคค่ะ มา
มากับกูเนี่ยมึงมา มึงมากับกูเนี่ยมามึงต่อยกับกูไหมถ้าเราไม่ได้ใส่หูฟังใส่หูฟังเล่นไปเลยมึงไม่ต้องพูดนะใส่หูฟังไปเลยนะอย่าเสียงดังนะ อะไรเหรอ
เธอร้องไห้ขนาดเนี้ยฉันซื้อตั๋วเครื่องบินไปงานศพพระเอกเลยไหม
เสียงดังเหรอ
แทรกเข้ามาในหูฟังเลยเนี่ย
ขอโทษ ตาย
โอ้ย มึงร้องไห้ขนาดเนี้ยเป็นผัวมึงหรือไง
ก็ถ้ามันเป็นได้ก็ดีกับมึง
เอ้า
นอน
เบา
เขาจะ
โอ้โห
ขอโทษ
ยัง
มันยังอินนะ